เห็นฉันเห็นโลกมันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นอย่างไร
ได้เห็นทั้งอาหารที่ต้องทำขึ้นเองและอาหารสดจากธรรมชาติของทั้งปลาทองและปลากัดกันไปแล้วนะครับ แต่สำหรับปลาราคาแพงอย่างอโรวาน่านั้น จะต้องกินอาหารไฮโซ หรือพิเศษขนาดไหน เดี๋ยวกบนันจะพาไปดูครับ
Barracuda.
แล้วเวลาเลี้ยงอะค่ะอาหารนี่แบบว่ามีอะไรบ้าง
เราก็จะให้ทั้งอาหารเป็นแล้วก็อาหารที่ตายนะครับอาหารตายก็จะเป็นพวกกุ้งขาวแช่แข็งนะครับส่วนอาหารเป็นเนี่ยก็จะเป็นพวกแมลงต่างๆเช่นจิ้งหรีดครับ
แล้วพวกแมลงอะไรที่ว่าเนี่ยค่ะ
ครับ
เราไปซื้อหามาจากไหนหรือว่าเราเพาะเลี้ยงเอง
อาหารที่ใช้ในฟาร์มเนี่ยเราเพาะเลี้ยงในฟาร์มเองหมดเลยครับ
อ๋อแสดงว่าจะได้เหมือนแบบคุมคุณภาพให้สะอาด
คุมคุณภาพแล้วก็รักษาเรื่องเชื้อโรคที่การเข้ามาที่จะติดกับอาหารที่เข้ามาในฟาร์มครับ
อ๋อ อืมค่ะแล้วอย่างนี้เลี้ยงไว้แถวไหนอะคะไอ้พวกแมลง
ได้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่เพาะแมลงแล้วกันครับ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคครับ
โอ้ ออกมาแล้ว แมลงสาบอะด้วยธรรมชาติของมันคือมันชอบอยู่ในที่มืดค่ะไอ้พวกเศษเราเนี่ยมันก็เลยจะไปอาศัยอยู่แล้วก็เหมือนแบบวางไข่ได้ด้วย ทำไมต้องใช้แมลงเป็นอาหารด้วยอะคะ
ก็แมลงมันมีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับเป็นพวกโปรตีนและไขมันอย่างเงี้ย
อืม อ๋อแล้วเวลาหนึ่งวันเนี่ยค่ะให้อาหารกี่ครั้งคะ
ที่ฟาร์มเราจะให้2ครั้งนะครับแต่ตอนเช้าเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะให้เป็นพวกกุ้งสด แล้วตอนเย็นเราจะให้เป็นอาหารเป็นนะครับอย่างเช่นกุ้งฝอยหรือไม่ก็พวกแมลง
อืม
ครับ
ปลาตัวนี้มันเป็นอะไรเหรอคะทำไมถึงต้องจะเอามาศัลยกรรมอะค่ะ
อ๋อปลาตัวนี้นะครับปลาตัวนี้เหงือกด้านซ้ายเขาจะเสียรูปไปแล้วนะครับ ถ้าวงการปลาโลวาน่าเขาเรียกว่าเหงือกอ้าง
อ๋อดูยังไงอะคะ
ตรงเหงือกด้านซ้ายนี่ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่ามันกางออกมาโค้งออกมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเห็นละ
มันจะผิดกับปกติเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะเรียบเข้าไป
อืมแล้วแบบพอเราศัลยกรรมเสร็จแล้วมันจะหายเลยไหมคะหรือต้องพักฟื้นก่อน
ถ้าเราเห็นเป็นแรกๆแล้วไปทำเนี่ยหายแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานแล้วจนเหงือกมันแข็งตัวแล้วเนี่ยมันจะไม่หาย
นี่ผ่าตัดนานไหมคะตัวเนี้ยถ้าจะ
อ๋อไม่นานครับใช้เวลาแป๊บเดียวน่าจะไม่ถึง10 นาที
โอ้
ครับ
ขั้นแรกของการศัลยกรรมอะค่ะต้องทำไงบ้าง
ครับ ขั้นแรกนะครับขั้นแรกเนี่ยเราต้องทำการสลบปลาด้วยยาสลบก่อนครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น ยาสลบที่เราใช้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะมีส่วนผสมของน้ำมันกานพลู แล้วก็แอลกอฮอล์
โอ้อย่างนี้แรงไหมคะ
ครับ สองอย่าง ก็ถ้าใช้กับปลาก็แรงครับ ถ้าใช้กับคนก็ไม่มีผล
อ๋อ ก็คือมันจะไม่เหมือนยาสลบของคนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ครับ พอขั้นที่2เนี่ยพอปลาสลบแล้วเราก็จะนำปลาเนี่ยวางลงบนผ้าที่เราเตรียมไว้นะครับ
อืมคือ
ต้องชุบน้ำด้วย
อ๋อ
เพื่อให้มีความชุ่มชื้นหล่อเลี้ยงปลา
พอ แล้วแต่ปลามันจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะถ้ามันอยู่ในน้ำ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วพอต่อจากนั้นนะคะพออยู่ในผ้าแล้วคือก็เริ่มลงมือได้เลย
ใช่ครับขั้นที่3ก็คือการศัลยกรรมปลาเสร็จแล้วพอขั้นที่4เนี่ยเราก็ต้องเอาตัวปลาเนี่ย ไปปลุกให้ตื่น ในน้ำที่มีการตีออกเอาไว้
ค่ะ อย่างนี้ศัลยกรรมปลานี่เขาทำเพื่ออะไรอะคะ
ศัลยกรรมปลาก็เพื่อตัดแต่งนะครับรักษาลบรอยตำหนิหรือว่า ทำให้ปลามันมีสภาพดีอยู่มากกว่าตอนที่มันเป็นอยู่เนี่ยครับ
อืม อย่างนี้ต้องชำนาญหรือจบสัตวแพทย์มาโดยเฉพาะทางไหมคะ
อ๋อไม่จำเป็นต้องจบก็ได้ครับแต่ว่าต้อง มีความชำนาญนิดนึง ต้องผ่านการฝึกฝนมาครับ
อย่างนี้การศัลยกรรมต้องระวังอะไรบ้างคะสำหรับปลา
การศัลยกรรมปลาโรวาน่านะครับต้องระวังเรื่องการใช้ยาสลบนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ครับ
อย่างตัวนี้ถือว่าเด็กไปหรือเปล่าคะ
อย่างตัวนี้ก็จะเด็กแล้วครับเกือบแล้ว
จริงๆมันมีช่วงอายุปลาที่มันห้ามทำศัลยกรรมไหมคะ
มันก็ไม่มีครับส่วนมากจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเสี่ยงมากกว่า
อืม
อย่างในเด็กเนี่ยมันก็เสี่ยงมาก อย่างในที่ปลาอายุเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องบาดแผลอะไรเนี่ยมันจะหายช้าครับ
อ๋อเด็กมากนี่คืออายุเท่าไหร่เอ่ย
หลัง3 เดือนไปแล้วครับ
อ๋อ เพียงเวลาไม่กี่นาทีนะคะปลาโรวาน่าก็ผ่านการศัลยกรรมมาเรียบร้อยแล้วค่ะเปรียบดังเช่นเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าในปัจจุบันที่สามารถเนรมิตคนให้สวยงามได้เพราะการศัลยกรรม ดังเช่นในปลาโรวาน่าตัวนี้นะคะที่พอผ่านการศัลยกรรมด้วยมือหมอแล้วค่ะก็สวยงามยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่ฟัง
นอกจากปลาอโรวาน่านะครับที่สวยได้ด้วยมือของมนุษย์นะครับยังมีปลาอีกชนิดหนึ่งครับที่ต้องมีเทคนิคการเลี้ยงเรียกว่าเฉพาะทางเลยนะครับนั่นก็คือ ปลาหมอสีนั่นเองครับตอนนี้ผมก็เลยเดินทางมาหากลุ่มผู้เพาะพันธุ์ปลาหมอสีนะครับที่เรียกตัวเองว่ามหาชัยกรุ๊ปครับที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับเข้ามาในนี้นี่เต็มไปด้วยปลาหมอสีนะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับไปจนถึงตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับหัวโหนกๆสีสดๆเลยนะครับ ปลาหมอสีที่นี่ครับถือว่าเป็นปลาหมอสีที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยนะครับเคยได้รับรางวัลจากการประกวดมาหลากหลายเวทีแล้วครับ ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ให้คำตอบกับเราได้นะครับว่าการจะเลี้ยงปลาหมอสีให้สวยงามได้นั้นเขามีกลเม็ดเคล็ดลับอย่างไรบ้างครับ ใช่ครับปลาหมอสีที่สวยในระดับที่ประกวดได้นะครับเขาต้องดูกันตรงไหนบ้างครับ
ครับผม การที่จะหาปลาหมอสีขึ้นมาเพื่อที่จะประกวด
ครับ
เราก็ต้อง ดูรายละเอียดของตัวปลา
ครับ
ซึ่งเราจะมีหลักเกณฑ์ซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วไปที่จะดูกันนะครับ
ครับ ครับ
อันดับแรกเลยจะดูเรื่องของฐานหัวก่อน
ฐานหัว
นะครับ
ครับ
ฐานหัวจะต้องใหญ่
ครับ
นะครับในปลาไซส์ไหนก็แล้วแต่แต่เรามองฐานหัวเนี่ยดูฐานหัวใหญ่
ครับ
แล้วก็หัวต้องกลมสวย
ครับ
สมส่วน
ต่อมาหลังจากหัว
อันดับต่อมาเราก็จะดูเรื่องของสีสัน
ครับ
นะครับสีสันเนี่ยมาเป็นอันดับสอง
อืม
ปลาต้องสีสดใส
อ๋อดูตาด้วยเหรอครับ
ปลาไอ้สีของปลาต้องแดงสดใสนะครับ
อ๋อปลา ครับถึงจะสวย
มุกจะต้องเงางามสว่างนะครับ
โอ้ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมเอามือมาเล่นหัวเล่นอะไรเนี่ย
เอ้ย
นี่เขาก็ให้เล่นได้นะครับ
เชื่องมากเลยครับ
เชื่องมากครับเนี่ยให้เล่นได้
ลองมือเข้าไปจับได้เลยแต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของจับได้ไหมครับ
จับได้ครับเขาคุ้นเคยอยู่คนแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
แสดงว่าการดูปลาหมอที่สมบูรณ์เนี่ยไม่ได้ดูแค่องค์ประกอบร่างกายอย่างเดียว
ดูโดยรวมทั้งหมดนะครับเพราะว่าธรรมชาติของปลาหมอสีก็คือเป็นปลาที่ขี้เล่นด้วย
ครับ
ชอบว่ายเล่นตามมือตามอะไรแต่ไม่ใช่ว่าดุนะครับ
ครับ
นอกจากบางตัวที่ดุจริงคือว่ายชน
อืม
แต่ถ้าเราฝึกมาแล้วจะคุ้นเคยกับคนก็
ครับ
จะไม่มีการว่ายชนจะไม่มีการกัดจะไม่มีการตื่นกลัว
ที่อยู่ของปลานี่มีผลต่อความสวยงามของปลาไหมครับ
มีครับ ที่อยู่นี่ผมเปรียบคือตู้ปลา
อืมครับ
นะครับ ตู้ปลาจะต้องให้ได้ความขนาดเหมาะสมกับตัวปลานะครับถ้าปลาใหญ่แล้วไปอยู่ตู้เล็กก็เหมือนอย่างคนเราเนี่ยไปอยู่ที่แออัด
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดความเครียด
ครับ
เพราะฉะนั้นปลาก็เหมือนกันถ้าปลาใหญ่แล้วไปอยู่ตู้เล็กๆตู้จำกัดปลาเกิดความเครียด
ครับ อืม ครับ
ส่วนต่างๆที่จะพัฒนาออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวเรื่องของสีสันเขาก็จะไม่โชว์ขึ้นมาให้เห็นความสวยงามของเขา แล้วอย่างนึงก็คือหินเนี่ยช่วยขับสีของปลาให้สดใสขึ้นมา
หินเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับมันจะ เลียนแบบธรรมชาติมากเลย
ตอนนี้นี่น่าจะเรียกได้แล้วนะครับว่าปลาในปัจจุบันนี้เนี่ย สวยด้วยธรรมชาติของเขาเองอาจจะไม่พอครับต้องใช้สมองและสองมือของมนุษย์เข้ามาช่วยเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกครับ
เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบอาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป มันคือคำถามต่อไป แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น